ข้างล่างนี่เป็นหุ่นข้างล่างนี่ที่รอยจับรอยอะไร
นะ เครื่องที่สามมีอยู่ ห้าหกเครื่องทั้งหมดหกเครื่องเจ็ดเครื่องแต่ประจำศาลาอย่างน้อยศาลาละสองเครื่องเป็นอย่างก็เอาเครื่องสแกนเนี่ยไปวางตั้งแต่ทางเข้า
ใช้ของทางวัดเลย
ทางวัดใช้เหมือนกันเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาเขาเขาชินกับการสแกนล้างมือบ่อยๆ น้ำยาใช้แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะ สามารถโดนเสื้อผ้าได้ ไม่ทำอันตรายเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นทั่วไปตอนนี้ราคาไม่สูง แต่เราเรามีอยู่หลายตัวมีอยู่สี่ห้าตัวเหมือนกันเนี่ยใช้ใช้พ่นพ่นตัวไปฆ่าเชื้อพ่นเท้าก็พ่นได้ นะ ส่วนพวก พี อี เนี่ย
อ๋อ พี พีเสื้อชุดชุดชุด
ปกติที่วัด
พี พี อี
ครับที่วัดใช้มานานเร็วความสะอาดห้องน้ำใส่ใช้มานาน
ชุดซี
ก็คือเราปัจจุบันเรามีเรามีหมวกต่างๆให้ด้วย นะถุงมือต่างๆไม่ต้องพูดถึง ถุงมือต่างๆนี่ถือว่าเป็นเป็นเรื่องปกติรู้อยู่แล้วถุงมือพวกแมสต่างๆ
เจ้าทีวีมาก เข้ามาใช่ใช่
เท่าไหร่
ศาลาแต่ละศาลาเนี่ย เราจะมีเครื่องสแกนอย่างน้อยตัวนี้สองเครื่อง เครื่องนะก่อนเข้าศาลาต้องมีเครื่องต้องเรามีหนทางเข้าเพียงเพียงทางเดียวนะ เปิดประตูทางเข้าเพียงทางเดียว นะถ้า ล้างมือกับ ศาลาอย่าลืมว่าเราเข้าเข้าออกเป็นศาลาเพื่อสร้างความมั่นใจก็มีการใช้ เจลล้างมือ นี่นะ ส่งไปแล้วนะ
ฮะ
ภาพส่วนที่มันแล้วพ่นเชื้อต่างๆก็ลำบาก ก็เลยให้มีเก้าอี้เปลือยๆอย่างนี้แหละง่ายในการดูแลความสะอาดในการพ่นเชื้อ ที่พระเองก็เว้นระยะห่าง ให้ให้ให้เกิดความปลอดภัย ระหว่างพระด้วยกัน ที่นั่ง ถึงแม้ว่าจะ จุคนจำนวนน้อยแต่ว่าปลอดภัย นี่คือรูปแบบที่ที่ที่เราทำกันอยู่ที่วัดแหลมทรายที่ทำกันอยู่
ฉีดแต่ผมว่าฉีดสักหน่อยอ่ะ
ฉีดไม่สักหน่อยฉีดไม่ไม่ฉีดมันมันจะมันจะโรครั่วยังไงเหรอ
เฮ้ย
เราดีไม่ดีถูกกาสีเหรอ
วัดแหลมทรายเนี่ยมี มาตรการในการรักษาความสะอาด มาตั้งแต่เนิ่นๆเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ที่สาธารณสาธารณะทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำเป็นศาลานมัสการเป็น ศาลาตั้งศพ นะหอฉัน วัดแหลมทรายก็มี มีอ่างล้างมือมีสบู่ล้างมือ ซึ่งในวัดทั้งหมดมีสิบกว่าจุด วัดแหลมทรายเนี่ยมีศาลาตั้งศพมาเป็นมงกุศลศพสี่ศาลา แต่ช่วงนี้ วัดแหลมทรายโดยเฉพาะช่วงการระบาด ไวรัสสายพันธุ์รอบที่สามวัดแหลมทรายเองเนี่ยก็ได้ จำกัดในการรับศพ ครั้งละหนึ่งศพเท่านั้น โดยเฉพาะช่วงนี้ เรางดเว้นเรื่องของการ ตั้งโรงครัว งดเว้นการทานอาหารตั้งโต๊ะทานอาหาร ตลอดถึงการ การบำเพ็ญบุญกุศลศพทุกอย่างกิจกรรมพิธีกรรมทั้งหมดต้องจบก่อนเวลา สิบแปดนาฬิกา ส่วนเรื่องของการเว้นระยะห่าง การใส่แมสถือว่าเป็นเรื่องปกติทุกคนรู้อยู่แล้ว นอกจากนั้น แต่ละวันแต่ละแต่ละศพเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยพอทำการชาปนกิจศพในแต่ละศพเนี่ย ศาลาแต่ละศาลาศาลานั้นเนี่ยที่เพิ่งทำการฌาปนกิจศพใหม่ๆวัดจะไม่อนุญาตให้ศพศพใดศพหนึ่งเข้ามาต้องเว้นช่วงอย่างน้อยหนึ่งวัน ที่เป็นอย่างนั้นเพราะวัดต้องทำความสะอาดและก็ฉีดยาฆ่าเชื้อเป็นชุดใหญ่ ขอเจริญพรขอบคุณคณะท่านเจ้าภาพทุกคณะ และก็แขกผู้มีเกียรติของเจ้าภาพทุกคนทุกฝ่าย ที่ให้ความร่วมมือในการป้องกันเป็นอย่างดี ทางวัดแหลมทรายโดยการนำของ พระมหาสนิทอัตโกวิโตเจ้าวัดวัดแหลมทราย ขอเจริญพรขอบคุณมาณโอกาสนี้ขอเจริญพร